ปิงปองแชะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปิงปองอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ปิงปองขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะคะ เป็นภาษาบ้านเกิดของปิงปองนะคะ มื้อนี้ปิงปองก็ได้มาแบบว่า พี่เพิ่นสิกินเลี้ยงนะค่ะ มื้อนี้ก็แบบใกล้สิ้นเดือนแล้ว เงินก็สิออกอะไรประมาณนี้เด้อค่ะ ปิงปองก็ได้แบบว่ามาย่างไส้กรอกค่ะ นี่ไส้กรอกแบบร้อนๆเลยแหม เบิ่ง อู้ย เป็นตากินแฮงเลยค่ะ ไส้กรอกเฮ็ดเองเลยค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะอยู่นี่ แซ่บ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ อากาศข้างนอกอะจะมีลมแน่ค่ะ ลมหนาวๆแน่เด้อค่ะ แซ่บ อยู่นี่นะคะ อยู่เกาหลีอยากกินหยังต้องเฮ็ดเองนะคะ ซื้อเขามันแพง ไส้กรอกนี่ก็เฮ็ดเองเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหม่องนั่งกินข้าว หม่องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ปิงปองมีขนม แบบว่าขนมที่แบบอยากแนะนำทุกคนนะคะ คือแบบว่าอยู่บ้านเฮา แบบว่าที่มันเป็นร้านค้า หรือว่าเป็นแบบว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีน่ะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ขนมนี่มันก็จะเป็นแบบว่า เป็นเติกเนี่ย อันเนี้ยค่ะ เนี่ย มันจะเป็นเติก แล้วก็เป็นซอสของ เหมือนอิหยังเนี่ย มันอ่านว่า อินชินมี วอนชินมี วอนชินมี เนี่ยค่ะ เหมือนว่ามันเป็นซอสเติกอะ เนี่ยค่ะ ขนมแซ่บ กินย่างไส้กรอกไปนำ ก็สิพากินขนมไปนำเด้อค่ะ จะพาชิมขนมไปนำ โอ้ย ก็กินยากแน่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย มันจะเป็นขนมจั่งซี้แหมค่ะ เนี่ย แซ่บ มันเป็นคืออันผงเติกนี่แหละ เติกนี่ก็คือแบบ เป็นต๊อก ต๊อก เขาเอิ้นต๊อก น่าจะเอิ้นต๊อกนะคะ แบบว่าเป็นขนมเกาหลี มันจะออกนุ่มๆ แล้วก็มีผงโรยๆ อะ เนี่ย หอม หอม แซ่บค่ะทุกคน เนี่ย แนะนำไปหาซื้อได้เลยนะคะ แซ่บอีหลีอันเนี้ย ขนมที่ปิงปองเอามาแนะนำเนี่ย จะบอกว่าแซ่บทุกอย่าง นี่ อันนี้ก็แซ่บค่ะ มันจะเป็นเหมือนว่า แป้งข้าวโพด แบบขนมข้าวโพดอะค่ะ ขนมข้าวโพดกรอบเนี่ยค่ะ อกซูซูกัง มันเขียนนะคะ อกซูซูกัง อุ๊ย ลืมค่ะ ย่างไส้กรอกไปนำ กินขนมไปนำนะคะ เฮ้ย อยู่คนเดียวค่ะ ตอนเนี้ยอยู่ผู้เดียว เอื้อยเพิ่นก็เตรียมของอยู่ในครัว มื้อนี้เขาจะพากันสิเลี้ยงวันเกิดพี่เพิ่นอยู่นี่นำกันนะค่ะ เพิ่นก็ให้ปิงปองมาย่างไส้กรอก นี่ค่ะ ขนมเนี่ยแซ่บ รับรองไปหาซื้อได้เลย เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเขาเฮ็ดเป็นรูปข้าวโพดเลยค่ะ เบิ่งติล่ะ แบบว่าเป็นเม็ดข้าวโพด ข้าวโพดเลย มีรูนำค่ะ มีรูตรงกลางเนี่ย เห็นบ่ หอมข้าวโพดค่ะ มันเป็นคือแบบว่า ผู้ใดมักกินซุปข้าวโพดอะแหม มันจะเป็นจั่งซั้นเลยค่ะ มันบ่ค่อยหวานแรง แต่ว่ามันจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นข้าวโพด ข้าวโพดอบแบบว่าอบกรอบค่ะ แบบเหมือนแบบมีกลิ่นแบบเนยนำอะ แซ่บค่ะเบิ่ง ไปหาซื้อเลยค่ะ อันที่ปิงปองบอกแซ่บอีหลีเนี่ย ขนมเกาหลี แซ่บค่ะ หอมอะ เนี่ย ตัวนี้ก็แซ่บ มันฝรั่งแบบว่า มันฝรั่ง พริกแดงไหมคะ มันเป็นซอสพริกแดง เดี๋ยว ปิงปองจะแกะให้เบิ่ง นี่ มันจะมีผงเหมือนพริกอะ พริกที่เขาแบบว่า มันเป็นผงพริกอะค่ะ พริกแดงแหม เบิ่งดิอะ แซ่บค่ะ คำเทล มันเขียนอิหยังนั่นแหละ มันก็สิอ่านออกยากแหน่ เพราะว่ามันเป็นอักษรควบ คำเทล เขา อิหยัง อิหยังบ่รู้ล่ะ รู้แต่ว่าคำมันฝรั่ง จะเป็นมันฝรั่งแท่ง อุ้ยแซ่บ มีผงแดงๆเคลือบนำด้วยค่ะ ตัวนี้จะบอกว่าคล้ายๆคือเลบ้านเฮาเลยค่ะ มันจะเขียนว่า Potato Chip เนี่ย มันเป็น ยุกเกจัง มันเป็นเหมือนว่าซุปเนื้อค่ะ เป็นแบบว่ามาจากมาม่า มาม่านี่ก็แซ่บเดะค่ะ เนี่ย มาม่าแบบว่าแบ่งเป็นซุปเนื้ออะค่ะ ปิงปองก็เพิ่งเคยกินเดะเนี่ย ไอ้ที่ว่ามันเป็นคือมันฝรั่งแบบว่าเป็นแผ่นน่ะค่ะเนี่ย เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งบ่เคยกินรสนี้เด้อ เคยกินแต่อันมาม่าเขาเจ้าเนี่ย ซุปเนื้อแซ่บอยู่เดะค่ะ โอ๊ย แผ่นบักอย่างใหญ่บักอย่างงาม มันจะมีผงโรยๆนำอะค่ะเนี่ยๆมันจะมีผงสีแดงๆโรยๆนำบ่มีกลิ่นนะ อืม อืม แปลกๆมันจืดแหมค่ะ แต่ว่ามันสิได้กลิ่นแบบว่าซุปเนื้ออะค่ะ กลิ่นแบบว่ากลิ่นมาม่านี่แหม แต่มาม่าเขาแซ่บนะคะ รสชาติมันจะเข้มข้น จากที่บ่เคยกินเนื้อก็มากินเนื้อนะคะ อยู่นี่กินทุกอย่างค่ะ บ่กินบ่ได้ค่ะ เพราะว่า เวลาเถ้าแก่เพิ่นเลี้ยง เพิ่นซื้อให้ก็ต้องกินค่ะ ไส้กรอกก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวปิงปองปิดแก๊สก่อน แก๊สดับไป แก๊สดับแล้ว ย่างไว้จั่งซี้ก่อน มันจืดแหมคะ อันนี้ปิงปองว่า คือสิบ่แซ่บสำหรับคนไทยเราอะ บ่ผ่าน มันบ่มีรสชาติ เข้ามาได้อ้าย <laughs> บ่เป็นหยัง
เรื่องบ่
อืม อืม
เอา ไม่มาเสียข้างหลังให้
อืม ฮะ
ไม่มาเสียข้างหลังให้ฟองบ่
บ่เดะ ผู้ใดมัด
หนึ่งวะ
อ๋อ ข้อย อันนี้อยู่ นี่ อัน เขาเอิ้น อัน <laughs> เขาเอิ้นเหมือนเป็นผักอะ แล้วมันมีซอสบักเขือเทศมานำ เนี่ยค่ะ เราจะลองชิมเบิ่ง ขนมนี่ก็บ่เคยกินเด้อค่ะ อ๋อ มันมีแบบว่าเบิ่งเด้อค่ะ
Oh no!
เนี่ย มีทั้งสีเขียว สีขาว สีเหลือง อืม อืม มีซอสบักเขือเทศนำค่ะ เนี่ย เนี่ยมันจืดบ่แซ่บบ่ผ่านค่ะ อันนี้บ่ผ่าน บ่แซ่บ อืม บ่มันบ่แซ่บแหม มันคือจืดๆจั่งใดบุ ลองกินกับซอสเบิ่ง สิแซ่บบ่ค่ะ เนี่ย อืม อืมๆคือขนมบ้านเราที่แบบว่า มันเป็นอันขนมเกี๊ยบ ข้าวเกรียบไหมคะ ที่ว่ามีซอสที่เด็กน้อยมันมักกินน่ะนะ แล้วก็บีบใส่ เออ คือกันเลยค่ะ อืมแซ่บ
뺑뻥 다 먹, 혼자 다 먹어.
อ้าวปิงปองอะ
뺑뻥 다 먹. 뺑뻥 유튜버.
<laughs> นี่
여보세요?
อันนี้บ่แซ่บเด้อค่ะเถ้าแก่มา
어, 형님. 어, 갑니다, 갑니다.
เถ้าแก่เลาใจดี
고추 담는다고 다 간다, 지금.
อ่ะ เลาบ่ฮู้ด่า
그 내 이름으로 형님 예약해놨거든.
มาว่าข้อยกินเบิดทุกอย่างว่าซั่นว่า
어. 아, 알았어. 어, 조금만 기다려, 형님.
사장님 먹고 맛있어요.
맛있어?
네.
뭐야?
아, 고기 소세지. 아?
짜봐, 짜봐.
<laughs>
Salt, salt.
어. 네. 태국 맛있어요. เปิ้นอยากชิมค่ะ <laughs> สมสันแล้วอะ
짜봐.
<laughs>
기름 돼갖고 기름.
โอ้ยเบิ่งอ่ะใส่หมูหลายมันก็จะแข็งๆเนี่ยค่ะเบิ่งเอออืมนี่ค่ะก็ตัดไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เพิ่นค่ะ เบิ่งอ่ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่อืม อืม มันส้มแต่เขาแซ่บสำหรับปิงปองก็ว่าแซ่บไส้กรอกก็แซ่บขนมนะคะ อันนี้ปิงปองบ่แนะนำอันนี้บ่ค่อยแซ่บมันจะจืดจ้ะแต่ว่าอันนี้ปิงปองให้แซ่บอันนี้ไปหาซื้อตามได้เลยค่ะแซ่บอีหลีแล้วก็ขนมนี่นำอันนี้ก็แซ่บซื้อตามได้เลยค่ะ
그럼 고추 돼야
นี่อันนี้อันดับหนึ่งเลยปิงปองให้อันดับหนึ่งแซ่บเนี่ยค่ะเนี่ย
다 올게.
<laughs> เถ้าแก่ค่ะเถ้าแก่ <laughs> น่ามีน้ำมีน้ำ 와이프 있어요 사장님.
어?
와이프 있어요.
어,
와이프.
어, 있어.
เรามีเมียแล้วเด้อค่ะเรามีเมีย แล้ว
아들 두 명.
ลูกเราก็สองแล้วอ่ะ
Baby, two baby. 응.
<laughs> อยากเอากล้องมากันแล้วค่ะ <laughs>
오늘 많이 와?
นี่
많이 와?
นี่ชินกูตั้ม
응.
จองอ่ะ
와.
นี่
응. 택배 이제 다 왔어?
นี่
택배.
นี่
신발 찾았어, 사장님. 신발 빨아!
<laughs>
내놔!
네
줘.
감사합니다 사장님.
줘. 아.
โอ้ สั่งรองเท้าค่ะ แล้วก็โทรให้เผามาส่งเพิ่นว่า
มันหมด พี่ว่าแล้วเบลต้องมาแล้วแก่แล้วแก่ก็ไล่พี่ไปนู่น
พี่โดม เฒ่าแก่มากินไอ้นี่แกบอกว่าเปรี้ยว <laughs> เออแกบอกว่า
เปรี้ยวอ่ะ มาชิเซอร์กัน
นี่ แกบอกอายแกว่า
อร่อยกว่า
<laughs>
Salt, salt.
นี่แหละค่ะปิงปองกับ ไอ้ นั่งตัดตั้งจีไว้ให้อ้ายเพิ่น นี่ครับเกิดอ้ายเพิ่นเมื่อกี้กับเถียงเฒ่าแก่เพิ่นเว้านะเฒ่าแก่เลาใจดีจ้ะอยู่นี่ เลาบ่ฮู้ร้ายบ่ฮู้ด่า เมื่อกี้ก็มาว่าอัน
แค่นั้นแหละแกไม่ว่าเลย
โอ้ยพี่ <laughs> อร่อยปะ
อ่ะ
ฮะ
อร่อย
น่าจะสุกอยู่เลยเนาะ
นั่นแหละดึงออกมาได้ปะ บ่ได้กับผมอีกแล้วนะ
เปรี้ยวเถ้าแก่มากินเป็นสองชิ้นแล้ว
ลองชิ้นหนึ่งร้องเปรี้ยวอร่อยจ้ะ
เออ
ได้แหละ มาก่อนเด้อ แล่นไปรุดเด้อ
ทำไม เป็นยังเบล ฮะ
ใส่น้ำมันให้แล้ว ปิดฝาบ่เคยปิด เออหมุนให้มันแน่นๆเลย นั่นคือเก่าอ่ะ
โอ้ยน้ำแตก อันน้ำใส่กรอก เอ้ยเหนียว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  อู้เป็นตาแซ่บแฮงค่ะเบิง
어, 오케이. 어?
นี่ ไปแล้วค่ะแก้ไปแล้ว
อ่า เย็นมือ
จ้า จ้าเจ๊เอาไปเลยเอาขวดไปเลยเดี๋ยวค่อยเอามาให้น้อง
อร่อยจะตายบอกว่าเปรี้ยวเถอะยงกินไม่เป็น
เออ เพิ่นบ่แม่นเพิ่นไปลักไข่ถิ่มติ เห็นเอากองดากเอากระดาษทิชชู่อยู่ข้างใน
บ่เอาพริกไว้กินกับน้องเนาะ
ฮะเออ
พริกอ่ะ
บักพริกอยู่ไสอะ
เก็บไว้เด้อ
<laughs> เราขึ้นรถไปเลยติ
เออไปแล้ว
อย่างแล้วเมื่อวานอย่างว่าหันเนี่ย แล้วแกะคักแกะแน่เถอะนี่
เพิ่น เอากะแกซิมแหม
โอ้ตาย
ไม่ลองซิมเบิ่งอันไหนแซ่บ
อ้าว ออกกล้องเด้อวันนี้คอยสิเป็น
พอยายยงมาออกกล้องแล้วอ้าย
Happy birthday
แล้วไว้จังไหน
เออ <laughs> พญายงว่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อยู่
เออ
เออแกก็ยังมาต่องมานี่กับหนูอยู่เลย นี่แหละค่ะเดี๋ยวแกแล้วก็สิบีบ้าบ้าบ้าบอๆที่แหละเด้อค่ะ
นี่เด้อนี่เด้อเด้อของวันเกิด
อ่า
เออรอแต่มื้อนี้แหละ
อืมมืออื่นเบื่อรอแล้ว
มื้ออื่นก็บ่รอละ
โอ้โอ้โอ้ใส่กรอบว่าตาย เนี่ย
ไอ้เนี่ย กูเห็นกูซื้อมากูเห็นกูใจว่ามึงปักหลังให้กูแน่มึงปักหลังให้กูแน่
เออ
ซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนอย่างนี้เราแกบ่ให้ตังค์เนาะ
ตัว ได้คำเดียว
อืมชัวร์
ตัว
โอ้ย
ระวังเฮาซัวบ่ ฮะ
ดีดีตี
บัดคำถือว่าออกกันยงเลยวะ
อืม ไอ้เหี้ย
ไปยังเปลี่ยนหลอดไฟตีเป็นว่าตี
ชัวร์
อืม
เราก็หันให้ท้ายงมานะ
มันอันนี้
เออ
ก็
โพดเนาะไอ้
อุตส่าห์รอว่า
ไม่เห็น
ตั้มเนาะ
เออ
หมูมันหลายโพดเนาะมันก็เลยจะแข็งแข็งเนี่ยแต่ว่า
ควักตังค์แน่เด้อ
ข้าวมันหน่อย
ผมมันก็แซ่บอยู่
ได้คำเดียวตัว
ก็
อืม
อันนี้หลอดเสียใช่ไหมเนี่ย หลอดเสียเอาไปทิ้งไหนวะ
อืม
อ้วนเอาใส่ถุงใส่ถุงไว้ตั้งหากเราเวลาเอาไปทิม
มันจะโบ๊ะป่ะ
ค่อยเอาไปทิมขยะไอ้อันนี้ไฟ
โอ้ดิ ไปเอาขยะตรง
อย่างนี้เรา
ขยะ
นี้ไปเผา
เปลี่ยนห้องครัว
อันตรายนะแม่
อืมอืม
ต้องให้ทำก่อน
น่าสงสารไอ้ตานั่นเลย
อืมรีวิวขนมบ่เนี่ย
แม่นอ้ายชิมรส กินได้กินได้
บอก
อันนี้ไม่ค่อยอร่อย
หือ
เนี่ยมันเป็นเหมือนซุปเนื้อมาม่าที่น้องที่เราเคยกินอะแต่มันจะออกจืดๆเนาะมันไม่ค่อยมีรสชาติเนาะไอายเนาะ
อ๋อ เออ
เนี่ยอันเละเนี่ย
ได้ว่าแซ่บอยู่เด้อ อร่อยอยู่นะ
เนี่ยอันนี้อร่อย น้องว่าที่มันเหมือนตอกอะ
ฮะ
มันขนมตอกอะเออขนมตอกที่แบบว่ามีผงโรยๆไม่อาย
ตอกว่ะ อ่ะ ดูดิ
คือกันเลย เห็นปะ
มันใช้ได้
อืม
แปลกๆไหม
แต่พูดอย่างนี้ได้ไหมเหนียว
แล้วอันนี้ก็แซ่บ
อันไหน
ไหน
อืม
นี่นะซุปเนื้อนะเพราะว่ามันจืดว่าสูตรเละบ้านเฮาบ่ได้ดอก
อืม
เละบ้านเฮายังว่ารสชาติเวลาเฮ็ดลาบก็ยังว่าเป็นลาบอีก
นี่ก็กินพริก
อ่ะ
อันนั้นจืดผักรวม
มันต้องโอเคอยู่
มันต้องมีไอ้ซอสมันมีซอสด้วยล่ะน่ะซอสไอ้ tomato อ่ะ เออ
อืม
มันเหมือนขนมไอ้ที่ว่าข้าวเกรียบที่เขาเด็กชอบกินอ่ะที่มันหยอดซอสอ่ะ
อืม
นะ
เออเออ
จำได้บ่บ้านเฮาอ่ะ
เทคโต้เทค
เออเออ
เออ
อะไรอ่ะ
อืมก็ให้พวก เดี๋ยวมันแทงอ่ะ
เออนั่นแหละไอ้ข้าวเกรียบกุ้งอ่ะแล้วเขาก็
นะ
นะ
มีซอสมะเขือเทศ
อันนี้น่าจะอร่อย
อันไหน เอออันนี้อร่อยน้องว่าอร่อย
ดูดิ คือโอ้ย อุ้ย
อันนี้อร่อย
นี่ไส้กรอกเสร็จแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะฮ้อนน่ะ สาแซ่บบ่ นี่งามเกิดอ้ายแล้ว
กินได้เหมือนหมู่บ้าน
อืม
<laughs>
ฮะ
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
อืม
แม่
อันนี้ถ้าซื้ออยู่พัทยาน่าจะ หลายบาทเนี่ย
ใช่ไหมอันนี้ไส้กรอกเขาเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองกินเองเนาะอ้ายแซ่บอยู่นี่เฮ็ดเองนะคะเฮ็ดเองทุกอย่างบ่เฮ็ดเองบ่ได้มันแพง
หลายร้อยอะ หลายบาทเลย
ซื้อเขามันได้น้อยค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ อันนี้อร่อย
เดี๋ยวปิงปองต้องขอตัวลาไปเฮ็ดของซอยพี่เพิ่นอีกต่างหากอีกหม่องหนึงก่อนเด้อค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กินเบียร์ก่อนนะแก้ว
Subscribe ปิงปองให้เด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่จ้า